เจอแล้วครับท่าน โคตรใหญ่รังเนี้ย ดู หัวยาวถึงนี่เลย เดี๋ยวถ่ายดู เห็นไหมวะ ดู โคตรใหญ่อะ สุดยอด ผมมาคนเดียวนี่ ป้าโถ หังหาป้อกันอะ โคตรใหญ่อะ หังนี่ เออ ดู ใหญ่จัด เนี่ยจะก่อไฟไว้ข้างล่างอันนี้ครบครับ ครบนี่ขึ้นไปข้างบนครับ ดูรังนี้ครับ รังโคตรใหญ่ มาคนเดียวครับ โอ้โห น้ำหวานให้ได้เยอะครับ มาคนเดียวครับ ดู หัวใหญ่โอเคครับเดี๋ยวเอาครับโอ้หางใหญ่ครับเสียดายครับรังมันมาเจอช้ารังล้างไปได้ได้แค่ตรงกลางครับรังนี่ รังได้แค่นี้ครับ แต่น้ำหวานคุ้มครับ เกือบเต็มถังครับนี่ถังนี่ครับ เลยครึ่งครับ อันนี้ยังไม่บีบถ้าบีบอีกถ้าจะ เกือบเต็มเลย โอเคครับ โอ้สิบโลได้หนักครับ โอเคเดี๋ยวจะออกแล้วครับ ล้างล้างนี่ ครับไม่สูงเท่าไหร่ครับ คุ้มครับ
ไม่ขีดถึงน้ำอาจารย์ไม่ติด
เกือบเต็มครับขวดนี้ หกขวดครึ่ง เลยครึ่ง